สวัสดี อืม ฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะทำให้พวกคุณประทับใจกับเรื่องราวของฉันได้ไหม คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวบีบคั้นหัวใจและเรื่องดราม่าหนักหน่วงในช่องนี้มามากแล้ว ปัญหาของฉันเป็นเรื่องปกติธรรมดาและเป็นรูปธรรมกว่านั้น ฉันคือเด็กผู้หญิงอายุ สิบแปด ที่ชื่อมาทิลดา และฉันมีหนวด นั่นล่ะจุดที่เราจะเริ่มต้นตามรอยเรื่องราวของฉันกัน เส้นขนใบหน้าของฉันเริ่มงอกตอนที่ฉันอายุ สิบเอ็ด ปี ตอนแรกก็เป็นแค่ขนอ่อนนุ่ม สีเข้มหนาๆ จากนั้นก็เริ่มหนาขึ้น และสังเกตเห็นได้มากขึ้น แต่นั่นก็ยังไม่มีอะไรนะ และฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องเป็นกังวล แต่แล้ววันหนึ่งแม่ก็เอาฉันไปส่องดูใต้โคมไฟ สำรวจใบหน้าของฉันอย่างละเอียดทุกซอกมุม และสรุปว่ามันน่าเกลียด และฉันต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เพื่อนที่โรงเรียนของฉันจะเริ่มเรียกฉันว่าลิงขนยาว เมื่อเราทานมื้อค่ำกันในเย็นวันนั้น แม่ของฉันจึงยกหัวข้อนี้ขึ้นมาบอกพ่อเลี้ยงของฉันอีกครั้งว่า ฉันมีข่าวจะบอก ลูกสาวของฉันมีหนวด ฮอร์โมนวัยรุ่นบ้าๆนั่น แล้วจนกว่าเธอจะไม่มีหนวดอีก ก็ต้องเอาขนพวกนี้ออกไปก่อน เขาตอบกลับมาว่า แน่นอน ถ้าฉันเป็นเด็กผู้ชาย ฉันคงจะวิ่งหนีเด็กผู้หญิงแบบนั้นแบบเสียสติไปเลย ไม่ก็ขว้างหินใส่ยายนั่น ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเย็นเงียบๆ หน้าแดงเป็นมะเขือเทศ ขณะที่ตาจ้องลงไปที่จานของตัวเอง ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าทำไมพ่อแม่ของฉันไม่พาฉันไปหาหมอล่ะ อืม แม่ของฉันแน่ใจมากๆว่านี่เป็นแค่ปัญหาชั่วคราว ที่เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนที่ปั่นป่วนในร่างกายของฉัน เมื่อฉันถามขลาดๆว่าบางทีให้ฉันลองไปคุยกับครูห้องพยาบาลดูดีไหม แม่ก็ตอบมาด้วยความโมโหว่าได้เลย ไปบอกทุกคนเลยสิว่าแกมันน่าขนลุกขนาดไหน พวกเขาจะเวทนาแก แล้วเอาแกไปเป็นตัวตลกดูเล่นของพวกเขาก็ได้นะ ในความเป็นจริงแล้ว ฉันก็คิดแบบนั้นนะ แม่ของฉันแค่หงุดหงิดที่ลูกสาวของตัวเองมีปัญหาผิดปกติ และนั่นคือสาเหตุที่แม่พูดแบบนี้กับฉัน พูดเรื่องที่น่าเจ็บปวดพวกนั้น ครั้งหนึ่งฉันได้ยินแม่พูดกับพ่อเลี้ยงของฉันว่า แม่อยากให้ฉันได้ยินเรื่องพวกนี้จากตัวเอง ดีกว่าได้ยินจากกลุ่มคนที่หัวเราะเยาะเย้ยใส่ฉันมากกว่า และแม่ของฉันก็ใช้พลังทั้งหมดของตัวเองไปกับการต่อสู้อย่างดุเดือดกับเส้นขนใบหน้าของฉัน แต่เส้นขนบนใบหน้าก็ยังเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และเมื่อแหนบกลายเป็นของไร้ประโยชน์ แผ่นแว็กซ์และครีมกำจัดขนก็ถูกนำมาใช้แก้ปัญหาต่อ ทั้งหมดนี้ทำให้ฉันไม่สะดวกสบายสุดๆ และยังเจ็บปวดด้วย ฉันมีผิวที่อ่อนบางและแพ้ง่ายเหมือนเด็กทารก ซึ่งตอนนี้ปกคลุมไปด้วยสิวที่ย่ำแย่อยู่ตลอด แต่แม่ของฉันก็ยังดื้อดึง แม่เชื่อว่าการที่ทุกคนหัวเราะเยาะสิวของฉัน ยังดีกว่าให้พวกเขาเห็นว่าฉันมีอาการผิดปกติที่น่าขนลุก และเริ่มตีตัวห่างออกจากฉัน แต่พูดกันตรงๆเลยนะ ยังไงพวกเขาก็ต้องตีตัวออกห่างจากฉันอยู่ดี เมื่อฉันเรียนจบชั้นประถม และขึ้นชั้นมัธยมต้น พวกเด็กผู้หญิงก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเยน่าสิวทิลดา แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ส่วนตัวแล้วฉันไม่ได้กระตือรือร้นจะหากลุ่มเพื่อนไปไหนมาไหนด้วยนะ ฉันขี้อายและยังกลัวว่าใครสักคนจะสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติร้ายแรงกับตัวฉัน แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อคริส เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ชั้นประถม เราไม่เคยเล่นสมมุติเป็นแฟนกันนะ ไม่ใช่อะไรแบบนั้น เราเป็นแค่เพื่อนคู่หูกัน แต่เมื่อเราโตขึ้น เขาก็เริ่มปฏิบัติต่อฉันอย่าง เออ ก็แบบว่าในแบบมีมารยาทอย่างผู้ชายมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันสับสนเอามากๆ อีกอย่างเขาก็เป็นห่วงเรื่องผิวหนังของฉัน และเอาแต่ถามถึงเรื่องนี้ตลอดเวลา เขายังทำกระทั่งไปขุดคุยข้อมูลเรื่องสิว และพยายามจะหาคำแนะนำให้ฉัน เขาไม่ได้ทำตัวหยาบคายนะ คุณก็รู้ใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราก็ยังเป็นเด็กกันน่ะ แต่ฉันก็บอกปัญหาจริงๆของฉันกับเขาไม่ได้ ครั้งหนึ่งฉันบอกแม่ของฉันว่าคริสไปอ่านอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโลชั่นทำเองสำหรับผิวแพ้ง่ายมา และถามแม่ว่าเราจะลองทำเองที่บ้านได้หรือไม่ แม่ของฉันเดาะลิ้นเป็นการตอบรับทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปไหนมาไหนกับลูกตลอดเลย แม่เริ่มตะโกนใส่ฉันว่าถ้าเขาพบว่าฉันมีเคราเหมือนแพะ ฉันคิดจริงๆหรอว่าเขาจะไม่บอกทุกคนเรื่องนี้ แม่สั่งว่าฉันต้องอยู่ห่างจากเขา และฉันก็กลัวมากซะจนทันทีที่เราเจอกันในครั้งถัดไป ฉันก็พูดอะไรบางอย่างที่ย่ำแย่มากๆ ตะโกนใส่เขา และเราก็เลิกคุยกันไป ห้าปีผ่านไปนับตั้งแต่ตอนนั้น ฉันโตขึ้นแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงกันข้ามกับข้อสันนิษฐานของแม่ของฉันเลย หนวดของฉันยังคงงอกอยู่ แต่ฉันเริ่มชินกับสิ่งนี้แล้ว ตอนนี้ฉันก็แค่โกนออกหลายๆ ครั้งต่อวัน และใช้รองพื้นหนาๆ เพื่อทำให้ผิวบนใบหน้าฉันดูเรียบ แม่ทำอะไรไม่ได้ ตัวฉันเองก็กลัวแทบตายว่าจะมีใครสักคนสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ดังนั้นฉันก็เลยแค่อยู่ไป พยายามไม่ออกห่างจากห้องน้ำ ซึ่งฉันเก็บมีดโกนไว้อย่างปลอดภัย ฉันถูกผูกติดไว้อยู่กับมีดโกน แต่คนอื่นก็เห็นฉันแค่เป็นสาวสวยคนหนึ่ง และฉันยังมีแฟนกับเขาได้ด้วย เจอรี่ เมื่อฉันแค่ต้องเจอเขาไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน ทุกๆอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ฉันมีเวลาโกนขนออกก่อนที่จะไปเจอเขา แต่ความสัมพันธ์ของเราก็รุดหน้าขึ้น และเจอรี่พาฉันไปแนะนำกับพ่อแม่ของเขา พวกเขาดูเหมือนจะชอบฉัน และชวนให้เราทั้งคู่ไปพักผ่อนสุดสัปดาห์ที่บ้านในชนบทของพวกเขา คำเชิญนี้น่ารักมาก จนทำให้ฉันเกือบจะตอบ ตกลงค่ะ ทันที แต่แล้วฉันก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ และพึมพำอย่างกระสับกระส่ายว่าฉันต้องขออนุญาตพ่อแม่ของฉันก่อน ฉันทำเป็นอยากรู้เฉยๆ ก็เลยถามเจอรี่ถึงบ้านในชนบทของพวกเขา และพบว่าที่นั่นมีห้องพักแขกที่มีห้องน้ำในตัวอยู่ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมได้ ฉันกำลังจะโทรไปหาเจอรี่ในภายหลัง เพื่อยืนยันว่าฉันตอบตกลงคำชวนของพวกเขาด้วยความยินดี แต่เมื่อฉันบอกกับแม่เรื่องนี้ แม่ก็ก็อย่างเคย เริ่มบอกฉันว่านี่เป็นการเสี่ยงครั้งใหญ่มาก ว่าฉันต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเจอรี่ค้นพบเรื่องหนวดของฉัน เขาจะทิ้งฉันไป ฉันเคืองมากซะจนโทรหาเจอรี่ และบอกเขาว่าฉันไม่อาจไปได้ แต่เขาก็รับฟังอย่างเย็นชา แล้วบอกว่าแน่นอนที่สุดว่าฉันต้องรับคำชวน ถ้าไม่อยากทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพกระอักกระอ่วนและดูโง่เง่าต่อหน้าพ่อแม่ของเขา พวกคุณรู้ไหม ไม่มีเรื่องนอกเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นั้นเลย ฉันหมายถึงไม่มีอะไรอย่างที่แม่ฉันคิดทั้งนั้น ในตอนค่ำเมื่อเราไปถึงทุกอย่างเรียบร้อยดีมาก และในเช้าวันถัดมาขณะที่ฉันอยู่ในห้องน้ำ เจอรี่ก็เข้ามาในห้องฉันพร้อมถาดอาหารเช้า บางทีนะ แม่ของเขาคงจะแนะนำให้ลองทำเรื่องโรแมนติกแบบคนยุคก่อนดู และตอนนั้นฉันเองก็ออกมาจากห้องน้ำเพื่อหาอะไรสักอย่าง ฉันลืมหยิบโลชั่นออกมาจากกระเป๋า หน้าของฉันเต็มไปด้วยโฟม และฉันยังถือมีดโกนหนวดอยู่ในมือ ก็นะ เจอรี่จัดการอาการตกตะลึงของตัวเองได้ แต่ไม่ใช่เรื่องความตกใจกลัว ฉันหวังว่าอย่างน้อยเขาก็พยายามนะ อย่างไรก็ตาม เขายังกล่าวโทษฉันที่ปิดบังปัญหาที่ใหญ่ขนาดนั้นจากเขา และบอกว่าพ่อแม่ของเขาจะต้องไม่มีทางยอมรับของพรรค์นั้นได้ และจากนั้นเราก็ควรเลิกกันในหลังช่วงสุดสัปดาห์ด้วย เพื่อที่จะไม่ได้ทำลายช่วงเวลาดีๆของพ่อแม่เขา และฉันก็จำเป็นต้องปกปิดทั้งหมดนี้ให้ดีขึ้น และทำตัวร่าเริง เพื่อที่พวกเขาจะไม่ได้สังเกตเห็นอะไร ฉันคิดว่าพวกคุณคงจะยินดีที่ได้ยินว่าฉันบอกเขาไปตามตรงว่าให้ไปลงนรกซะ ฉันเรียกแท็กซี่และจากไปโดยไม่สนใจที่จะกล่าวขอโทษต่อพ่อแม่ของเจอรี่ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งแกร่งกล้าปานนั้น ฉันวิ่งหางจุกตูดกลับบ้าน พังทลายอย่างสมบูรณ์ และที่บ้าน ที่บ้านแน่ละ ฉันไม่อาจหลบหนีคำถามของแม่ และแม่เกือบจะอุทานด้วยชัยชนะว่า ฉันบอกแกแล้ว ฉันเตือนแกแล้ว น่าละอายอะไรอย่างนี้ น่ารันทดอะไรขนาดนี้ ฉันไม่ถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้ว และฉันไม่อาจทนฟังทั้งหมดนี้ได้อีก ดังนั้นฉันก็เลยหนีออกจากบ้านไปเลย ที่จริงแล้วฉันไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเองกำลังจะไปไหน แต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะทำอะไรโง่ๆที่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ฉันคิดว่าพวกคุณคงเข้าใจนะ ว่าที่ฉันต้องการก็แค่คุยเรื่องนี้ทั้งหมดกับใครสักคน ฉันไม่เคยมีเพื่อนสนิทคนไหนนอกจากบางทีพวกคุณจำคริสได้ไหม ตอนนี้ฉันเลยรู้แล้วว่าตลอดหลายปีมานี้ ฉันไม่เคยลืมสิ่งที่เขาบอกฉันเมื่อฉันตะโกนบอกเขาว่าควรออกไปจากชีวิตฉันได้เลย เขาบอกว่าถ้าเธอต้องการฉันในสักวันนะ ตอนไหนก็ได้ และฉันก็ตรงไปหาคริส เมื่อเขาเห็นฉันและรู้ว่าฉันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เขาก็รับรู้ทุกอย่างอย่างจริงจังมาก แต่เมื่อเขาถามฉันว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาจะช่วยฉันได้ยังไง ฉันก็เริ่มหัวเราะ ฉันจะขอให้เขาช่วยอะไรได้กัน มีดโกนที่มีเวทมนต์หรอ จากนั้นฉันก็ร้องห่มร้องไห้แล้วบอกเขาทุกอย่าง ทุกอย่าง รวมถึงความลับอันเลวร้ายของฉันด้วย คริสตกตะลึงไป และปฏิกิริยาของเขาก็ยังรุนแรงมาก แต่ฉันประหลาดใจที่นั่นเป็นความโกรธ โกรธเจอรี่และพ่อแม่ของฉัน เขาเริ่มถามฉันว่าสาเหตุของปัญหาฉันคืออะไร เราลองวิธีรักษาแบบไหนไปแล้วบ้าง แล้วทำไมถึงไม่ได้ผล แล้วฉันจึงตระหนักได้ว่าฉันไม่เคยคิดถึงปัญหาของตัวเองในเชิงการแพทย์มาก่อนเลย การรับรู้ว่าเป็นแค่ข้อบกพร่องภายนอก มองว่าเป็นเรื่องน่าเกลียด นี่เป็นการค้นพบที่น่าตื่นตะลึง และสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือ หนวดของฉันไม่ได้ทำให้คริสทำตัวต่างจากเดิม ฉันถามเขาว่าเขาจะทำอย่างไรหากเขาเป็นเจอรี่ คริสบอกว่าเขาโกนหนวดมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ และเขาก็มองเห็นปัญหาแค่อย่างเดียว นั่นคือจะใช้กระจกในห้องน้ำตอนเช้าได้ยังไง ถ้าแฟนของเขาต้องโกนหนวดด้วยเช่นกัน เรื่องของฉันมาถึงจุดสิ้นสุดภายในหนึ่งเดือนหลังการสนทนาครั้งนี้ ฉันก็บอกพ่อแม่ว่าฉันจะย้ายไปอยู่กับคริส เมื่อฉันบอกพวกเขาว่าเขารู้เรื่องสภาวะทั้งหมดแล้ว ฉันไม่ได้เรียกสิ่งนี้ในฐานะปัญหาอีกต่อไป แม่ของฉันจึงเรียกเขาว่าพวกเบี่ยงเบนผิดปกติ และพ่อเลี้ยงก็เสริมว่าเขาไม่ได้ประหลาดใจเลย ถ้าตาคริสทำอะไรแย่ๆกับฉัน และฉันก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องสุภาพนักที่ทำลงไป แต่ฉันบอกพวกเขาทั้งคู่ให้ไปลงนรกด้วยเหมือนกัน เหมือนอย่างเจอรี่ แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกจริงๆว่าเป็นสาวแกร่งกล้าขึ้นมาแล้ว สิ่งที่ฉันจะบอกเพิ่มก็คือด้วยการสนับสนุนของคริส ฉันจึงเริ่มไปรักษาทางการแพทย์ และถึงแม้ว่าในกรณีของฉันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดขนทั้งหมดออกไป แต่ก็จะเบาบางลงมาก และที่สำคัญที่สุด ฉันเลิกมองตัวเองว่าเป็นตัวน่าขยะแขยงแล้ว ฉันพบว่ามีผู้หญิงมากมายที่ตกอยู่ในสภาวะนี้ และบางคนยังไว้หนวดเคราอย่างเปิดเผยเลยด้วย อืม ฉันก็ยังไม่พร้อมจะทำแบบนั้นนะ ฉันยังโกนหนวดต่อไป และปัญหาหลักของฉันก็คือการที่ฉันต้องแบ่งกันใช้กระจกในห้องน้ำตอนเช้ากับคริส ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของฉัน ฉันขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ กดติดตามช่องและแบ่งปันความคิดของพวกคุณลงในช่องคอมเมนต์เลย ลาก่อนนะ